สวัสดีครับ วันนี้พวกผมนะครับ นายสวิสุทโธหรือว่า ชื่อมหานะครับเป็นอาสาสมัครด้านนันทนาการอยู่ประจำศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียรติกายครับวันนี้ผมจะมาสอน เอ่อท่ากายภาพบำบัดโรคเอ็นข้อมือนิ้วอักเสบนะครับผม ว่ามีท่าอะไรกันบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วรับรับชมกันเลยครับ สำหรับโรคเอ็นข้อมือนิ้วอักเสบนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เอ็นข้อมือนิ้วโป้งนะครับผม ก็จะมีอาการปวดบริเวณนั้นเมื่อเราทำการขยับมือหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับ ใช้มือนะครับ ก็คือจะปวดมากที่สุดในแบบตอนประมาณแบบบิดผ้าหรือว่าตอนเราแบบกวาดบ้านบ้านอะไรการตรวจอาการนะครับผมว่าเรามีการปวดที่เอ็นข้อมือนิ้วอักเสบตรงนิ้วโป้งหรือเปล่าให้เราทำการ เหยียดข้อมือไปข้างหน้าครับผมทีนี้ให้ทำการเอานิ้วโป้งไว้ด้านในแล้วก็กำ เสร็จแล้วให้เราทำการ งุ้มนิ้วไปทางนิ้วก้อยครับนี่งุ้มมืออย่างนี้นะกดลงไป ถ้าเกิดเรามีอาการบาดเจ็บอ่ะแสดงว่า ตรงโคนนิ้วโป้งเราอ่ะ คือมีการปวดคือเราได้รับบาดเจ็บตรงนี้แต่ถ้าเกิด เราไม่มีการบาดเจ็บหรือว่าเราไม่มีการปวดอะไรก็แสดงว่า เอ็นข้อมือนิ้วโป้งของเราอ่ะยังปกติอยู่ครับครับผมสำหรับท่าที่หนึ่งแล้วผมจะเป็นท่า ยืดหลังข้อมือนะครับผมนี่ผมทำให้ดูกำมือเสร็จแล้วให้เราเอามืออีกข้างครับ มากดข้อมือแล้วให้ กดข้อมืออีกข้างลงมาอย่างนี้ค้างไว้ สิบวินาทีครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเสร็จแล้วคลาย แล้วทำต่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็คลายครับก็ทำแบบนี้ครับประมาณสิบครั้งครับผมแล้วก็ไปทำท่าต่อไปครับ โอเคครับผมสำหรับท่าที่สองครับผมจะเป็นท่ายืดฝ่ามือ โอเคถ้างั้นพร้อมเราไปดูนะ ให้เรายื่นยื่นเหมือนท่าแรกเลยยื่นไปข้างหน้าเสร็จแล้วให้เรามือข้างเนี่ย ดัน ดันมือข้างลงประมาณนี้ นี่เอาดูดูด้านข้างก็ได้ครับหน้าประมาณนี้ ทำค้างไว้เหมือนเดิมครับสิบวิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเสร็จแล้วก็คลาย แล้วก็ทำต่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับทำเหมือนกัน ทำสิบครั้งเสร็จแล้วแล้วก็ไปทำท่าต่อไปครับ โอเคครับผมสำหรับท่าสุดท้ายจะเป็นท่ากำมือและกระดกข้อมือครับอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูยื่นแขนไปข้างหน้าอย่างนี้เสร็จแล้วก็ทำการกระดกข้อมือขึ้นเนี่ยเนี่ยทางนิ้วโป้งขึ้นลง ขึ้นลงนับหนึ่งนะครับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะดูด้านข้าง เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่แล้วก็พัก เหมือนเดิมครับ ทำทำสิบครั้ง แล้วก็ทำรอบละสิบครั้งครับ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการกายภาพบำบัดโรคเอ็นข้อมือนิ้วอักเสบ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนหรือว่า คนไหนถูกใจ หรือว่าคนไหนชอบดูคลิป สามารถไปกดดูได้ที่เพจศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียกกายนะครับผม เออฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ